ดีกว่าตัว บี หนึ่ง นะครับ เพราะว่ามันจะแถมไอตัว คลิปไมค์คลิปหนีบปลอกมาด้วยครับผมไมค์หนีบปลอกแบบนี้นะสองอันครับ SARAMONIC Blink ห้าร้อย B ทู Pro ตัวท็อปใหม่ล่าสุดนะครับแจมเจ๋งจึงบอกเพื่อน ถ้าใครสนใจนะผม ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้คลิปสั่งซื้อนะครับ ทาง Shopee นะ ครับก็เป็นไมค์สัมภาษณ์ครับผมใช้ได้ สองคนขึ้นไปนะในการพูดต่อหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ในการสัมภาษณ์ แล้วก็ไลฟ์สดพร้อมกันสองคน ก็จะมาสอนเพื่อนครับสอนวิธีการติดตั้งนะครับ การใช้นะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับครับรีวิวไปพร้อมกันแกะกล่องนะครับ กับกับ SARAMONIC บี ทู Pro ครับผมตัวท็อปใหม่ล่าสุดแทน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  แทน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 ที่แพ็กเกจสวยงามครับผมเป็นสีโครเมียมสีสวยเลยฮะลองดูสวยเลยนะ สีคล้ายเป็นแพลตินัมครับผม ดูรอบๆเลยฮะ สวยนะ SARAMONIC Dual Channel สองจุดสี่ G Wireless Microphone System นะครับ Blink ห้าร้อย Pro บี ทู มี ที เอ็กซ์ สองตัวแล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งตัว ที เอ็กซ์ ก็คือเป็นตัวรับสัญญาณ อาร์ เอ็กซ์ เป็นตัวปล่อยสัญญาณครับอันนี้ก็ใช้ได้ กับมือถือนะครับ GoPro และก็ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง Compact Mirrorless กล้องดิจิตอลโดยทั่วไปนะครับ ก็ใช้ได้หมดเลยทุกสิ่งอย่างเป็นอะไรที่ครอบคลุมมากครับใช้งานคุ้มค่ามากเดี๋ยวเรามาเปิดด้านในครับ ในกล่องก็คือว่ากล่องสวยเลยเพื่อนครับ มีแม่เหล็กอะไรดูโปรดูพรีเมียมมากโอ้โหดูเลยดูนี่กล่อง คล้ายๆเป็นกล่อง GoPro นะคล้ายเหมือนเป็น power bank พวกโดรนมันก็จะมีไอตัว charging ใช่ไหม open ปุ๊บทัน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 สามอันครับหน้าตาประมาณนี้ดูดูหราหมาเห่าสวยงามเหลือเกินก็จะมีตัวสารกันชื้นหนึ่งอันในคู่มือภาษา อังกฤษสติ๊กเกอร์ครับ Saramonic ให้สองอัน เป็นสาย สามจุดห้า มอมอนะแต่มันสายที่เสียบกับพวกรถไมค์ โหลดไมโครโฟนนะครับถ้าสายเคเบิลนำเป็นไมโคร ยู เอส บี ใช้กับ Android ได้นะครับใช้กับมือถือ เวลาเราไปสัมภาษณ์มันก็จะมีน้ำลายนะครับ มือก็กันน้ำลาย กันลมครับสองอัน ผมว่าไม่ค่อยได้จำเป็นได้ใช้ ถ้าถ้าใน สถานที่นะ indoor นะครับส่วนมากจะใช้ตาม outdoor ที่มีลมแรงๆเวลาคนพูดพูดน้ำลายกระเด็นก็ช่วยได้เยอะ